สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ เมื่อเร็วๆนี้เราได้มาถึงมวลวิกฤตและส่งผลกระทบต่อเส้นตารางแสงปลอม เราจะเริ่มเห็นผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆว่าพวกเขาเป็นใครจริงๆหรือไม่ เราจะเห็นผู้เชี่ยวชาญภาพลวงตาของการสำรอกข้อมูลออกมา เทียบกับผู้ที่สามารถรวมศูนย์ มีเหตุผลและพูดถึงประสบการณ์ของตนเองจากหัวใจจริงๆ คุณจะประหลาดใจที่เห็นว่าชายหรือหญิงที่อยู่หลังม่านอาจเป็นเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อม่านปิดลง คลิปดังต่อไปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของครูเท็จ และหน้ากากกำลังจะหลุดออก ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ ผู้รู้ตัวปลอมหรือนักมายากล รู้วิธีศึกษาจดจำและฝึกฝน และสามารถใช้กระจกและมือเพียงเล็กน้อย สร้างภาพลวงตาได้ ผู้ที่อยู่ในอำนาจอย่างแท้จริง จะจดจำวิธีการสร้างเวทมนต์ที่แท้จริงผ่านหัวใจ ออกจากความว่างเปล่า ถ้ามีคนรับใช้ในรูปแบบของครู คนคนนั้นควรจะสามารถแบ่งปันความเป็นจริง และประสบการณ์การเรียนรู้ของตนเองมากกว่าที่จะอ้าง และแบ่งปันประสบการณ์ของผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพวกเขาหลายคนมีความสามารถทางจิตที่เปิดใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ เราจึงเริ่มเห็นว่าใครทำงานอย่างซื่อสัตย์และใครกำลังลอกเลียนแบบ ครูบางคนที่หลายคนเฝ้าดูและฟังมานานหลายปีซ้อน อยู่เบื้องหลังความจริงของคนอื่น ในขณะที่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเขาสอนในชีวิตของพวกเขาเอง เราเคยได้ยินชื่อครูทางจิตวิญญาณที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเลวร้ายและหรือเป็นผู้ติดสุราหรือเสพติดโดยสิ้นเชิง เราเคยได้ยินคนอื่นที่ประกาศความรักและการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่รับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตนเอง เราทุกคนเคยเห็นพฤติกรรมประเภทนี้ โดยไม่มีความรับผิดชอบหรือการยอมรับ ข้อสังเกตหลักที่นี่คือไม่มีความลับที่เราจะย้ายไปในมิติที่5 เราอาจจะเห็นครูบางคนพูดเกี่ยวกับเรื่องของความวิเวก แต่ความเป็นจริงนั้นยังมีคู่ครองอยู่ เราอาจจะเห็นครูบางคนพูดถึงการปฏิบัติทางด้านการปล่อยวาง แต่ยังมีกิเลสตัณหาในการครอบครอง ในมิติที่5 ไม่สามารถที่จะโกหกประจักษ์พยานเหล่านี้ได้ ลึกๆแล้วเราทุกคนมีความเร่งรีบที่จะออกจากความเป็นจริงนี้ ครูหลายคนที่ไม่ได้ทำงานด้วยตนเองมีเส้นทางของปลอม จนกว่าคุณจะปฏิบัติและทำมันได้จริง บางครั้งมันก็ได้ผลในท้ายที่สุด และพวกเขาก็กลายเป็นครูที่น่าทึ่ง เพราะถ้าคุณตั้งใจกับบางสิ่งด้วยการยืนยันในเชิงบวก คุณจะทำอะไรก็ได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราเรียกอยากจะพูดถึงนี้คือทางออกที่แท้จริงของเมทริกซ์นี้ คือผู้เป็นครูต้องปฏิบัติจริง รู้จริง และก็สามารถนำไปแก้ไข และก็ให้ความรู้จากผู้ที่ต้องการรักษาโรคทางพลังงานได้จริง เราจะไม่ออกจากเมทริกซ์เพียงรับใช้ผู้อื่นอย่างหมกมุ่น ไม่มีทางลัดและต้องมีความสมดุล หลายครั้งพบว่าตัวเองทำงานเพื่อคนอื่นมากขึ้น โดยกดดันตัวเองให้หาข้อมูลมากขึ้น แต่กลับมีสถานการณ์เข้ามาในชีวิตให้ช้าลง ในที่สุดเราก็ได้รับคำแนะนำและตระหนักด้วยการลองผิดลองถูกว่าการทำงานด้วยตัวเองนั้นสำคัญที่สุด จากนั้นการแบ่งปันข้อสังเกตและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จะช่วยให้ผู้คนได้มากกว่าแค่การทำงานหนักด้วยการแบ่งปันประสบการณ์ของผู้อื่น หากเราไม่ได้ศึกษามิติทางจิตและวิญญาณจริงๆ และก็ไม่ได้เข้าถึงในสิ่งนี้จริงๆ เราจะยังคงไม่สมบูรณ์แบบ เรายังคงเชื่อมโยง3มิติกับ5มิติ การเสียสมาธิกับการทำงานหนักเกินไปในการรับใช้ไม่มีใครส่งผลดีและขัดขวางความก้าวหน้าทางวิญญาณ นอกจากนี้การฟุ้งซ่านไปกับ3มิติมากเกินไป จะทำให้เราฝังรากอยู่ใน3มิติ เราทุกคนจะไปที่มิติที่5ตามจังหวะของเราเอง แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือเราจะไปถึงจุดนั้นเร็วมากขึ้นโดยมุ่งเน้นไปที่มิติที่5และโฟกัสที่ตัวเองก่อน จากนั้นจึงแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองมากกว่าที่จะแสดงเพื่อผู้อื่นจากจิตวิญญาณและการเลื่อนลอยหรือความบันเทิง การคิดว่าเราจะสร้างประตูไข่มุกเป็นมิติที่5เพียงเพราะเรากำลังทำงานด้านการบริการนั้นเป็นภาพลวงตา ประตูไข่มุกอยู่ภายในหัวใจและจะเปิดเมื่อถึงจุดศูนย์เท่านั้น จุดศูนย์สำเร็จได้ด้วยความรักและความเคารพตนเอง และโดยการยืนหยัดในความจริงของตนเอง มันเกี่ยวข้องกับการถอดบล็อกและชิ้นส่วนที่บอบบางของเราทางจิตวิญญาณของเราที่แยกจากเราไป ซึ่งมักจะสร้างบาดแผลทางอารมณ์เมื่อเราทำงาน เราก็เข้าใจทันทีหรือเราปฏิบัติเราก็จะเข้าใจสภาวะ และจากนั้นคุณสามารถแบ่งปันความจริงนี้ให้กับผู้อื่นได้ เมื่อเราเข้าใจความคิดและการกระทำของเราจะไหลซึมความจริงออกมา และเราจะกลายเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่าง เราพยายามปฏิบัติต่อผู้อื่นราวกับว่าพวกเขาเป็นเรา และเราหยุดเล่นเกม เราไม่สามารถถูกกระตุ้นได้อีกต่อไป และถ้าคุณถูกกระตุ้น คุณจะให้อภัยและพยายามทำต่อไป โดยเรียนรู้แต่ละครั้งว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรในวิธีที่ต่างออกไป บางครั้งคุณดึงตัวเองออกจากคนที่ไม่เต็มใจที่จะทำงานร่วมการคาดการณ์ของตนเอง และขั้นตอนนี้ครูที่แท้จริงจะเดินเรื่องและพูดเรื่องที่จำเป็นต้องพูด เราไม่จำเป็นจะต้องปลอมหรือแกล้งเป็นอีกต่อไป ไม่มีการตัดสินในการดูหน้ากากหลุดออกจากมนุษย์อีกคนหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่สวยงาม หลายคนจะอ่อนแอและต้องการความช่วยเหลือ หากพวกเขาเลือกที่จะขอความช่วยเหลือ บางคนจะคลานลึกเข้าไปในหลุมที่ไม่มีใครได้ยินอีกเลย เพราะความอับอายและไม่เต็มใจที่จะเติบโต แสงสว่างภายในตนเองและให้อภัยตนเอง เพียงจำไว้ว่าเราทุกคนมาจากมิติที่สูงกว่า และเราจะพบกันอีกครั้งที่นั่น แต่พลังงานบนโลกใบนี้จะไม่สนับสนุนการซ่อนว่าเราเป็นใครอีกต่อไป การพยายามสร้างเวทมนต์จากภาพลวงตาจะไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะทุกคนจะรู้เคล็ดลับ เป็นการดีที่สุดที่จะมุ่งเน้นไปที่เวทมนต์ที่แท้จริงของการเล่นแร่แปรธาตุเลขาคณิต และการสั่นสะเทือน และเฝ้าดูโลกรอบตัวคุณไป ความซื่อสัตย์เป็นกุญแจสำคัญ และการโกหกจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือยอมรับอีกต่อไป บางคนมองไม่เห็นว่ากำลังโกหกตนเอง อีกหัวข้อหนึ่งที่กล่าวคือลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าในชุมชนจิตวิญญาณและพิปรัชญา ไม่มีอะไรสามารถเป็นเจ้าของได้ และทุกสิ่งที่คิดมาจากที่ไหนสักแห่งที่เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง เราทุกคนต่างเป็นหนึ่งใจจักรวาลและเชื่อมโยงกัน เราได้รับความคิดและความคิดจากจิตใจที่สูงขึ้น เมื่อมันถูกดาวน์โหลดเข้าสู่สมองของเรา 20 คนสามารถรับความคิดเห็นเดียวกันได้ในเวลาเดียวกัน ใครก็ตามที่อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในชื่อหรือวิธีการทำเพื่อปกป้องสิทธิทางการเงินเท่านั้น แต่ในที่สุดจะถูกมองว่าเป็นอย่างไรเช่นกัน ควรแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งหมด ไม่ปิดกั้น และทำเครื่องหมาย มีวิธีที่สร้างสรรค์ในการได้รับการสนับสนุนทางการเงินสำหรับคุณและงานของคุณเอง คุณไม่สามารถเข้าประตูไข่มุก 5 มิติได้ หากไม่เชี่ยวชาญ 3 มิติ การเรียนรู้ 3 มิติหมายถึงการอยู่ในความเงียบสงบภายในของคุณ และนั่นหมายถึงการใช้เวลาอยู่กับตนเอง และเผชิญกับทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความรัก มันเกี่ยวกับการซื่อสัตย์กับตนเอง และมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่จำเป็นต้องเปลี่ยน มันเป็นงานที่ยากที่สุดที่เราสามารถทำได้ และเมื่อเราคิดว่าเราอยู่ที่นั่น เราก็จะเห็นว่าเรายังมีงานต้องทำอีกมาก ใครก็ตามที่คิดว่าพวกเขาทำทุกอย่างเสร็จแล้ว กำลังหลอกตนเอง และเรายังคงทำงานต่อไป จนกว่าเราจะรวมเข้ากับต้นธาตุรู้ของเราอีกครั้ง ครูหลายคนซ่อนตัวเองอยู่หลังม่าน เพราะหากพวกเขาถูกมองว่าเป็นใครจริงๆ พวกเขาจะสูญเสียอำนาจ อิทธิพลและความนิยม หากคุณเห็นคนเหล่านี้จงรู้ว่าพวกเขาเป็นเพียงเด็กที่บาดเจ็บ และไม่รู้อะไรดีไปกว่านี้แล้ว นอกจากนี้ยังง่ายกว่าที่จะสวมบทบาทมากกว่าที่เป็นอยู่ หากคุณตกหลุมพรางของคนเหล่านี้ที่ต้องการแค่ชื่อเสียงและเงินทอง ให้อภัยตัวเองและเรียนรู้สิ่งที่คุณไม่ต้องการให้สอดคล้อง สำหรับผู้ที่คิดค่าบริการสำหรับความเชี่ยวชาญความจริง ประสบการณ์และบริการการรักษา ไม่มีอะไรผิดที่จะเรียกเก็บเงินสำหรับบริการที่สอดคล้องกับการแลกเปลี่ยนพลังความจริง ตราบใดที่เราอยู่ในความเป็นจริง ซึ่งเราต้องการเงินเพื่อความอยู่รอด สักวันหนึ่งสิ่งนี้ก็จะหมดไป และเราจะทำในสิ่งที่เรามีความสุขเท่านั้น หากคุณรับใช้ไม่หยุดหย่อน หยุดและคิดว่า ฉันจะทำสิ่งนี้หรือทำงานหนักขนาดนี้ หากไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงิน เมื่อพลังงานแห่งความสิ้นหวังหรือความโลภถูกพรากไป ผู้คนจะดึงดูดคุณมากขึ้นกว่าเดิม ระวังคนที่หมกมุ่นกับการบริการของพวกเขา และเรียกเก็บเงินจำนวนมหาศาล สามัญสำนึกกล่าวว่าเพื่อให้สอดคล้องกับวิกฤตเศรษฐกิจนี้ เราต้องสามารถให้บริการที่ราคาไม่แพง แต่เราต้องหาเงินให้เพียงพอเพื่อความอยู่รอด มันง่ายมาก การทำงานเพื่อเงินอย่างไม่หยุดหย่อนจะไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นจริงที่ไม่มีเงิน การทำงานเมื่อคุณอยู่ในแนวเดียวกัน และด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ความเห็นอกเห็นใจและความรักจะช่วยคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ และเปิดพื้นที่หัวใจของคุณมากขึ้น ยิ่งคุณผ่านการรับใช้ให้คำแนะนำ เวลาจะยืดเยื้อ และช่วยคุณทำงานจำนวนมากให้เสร็จได้ในช่วงเวลาสั้นๆ อาจจะฟังดูบ้าไปแล้ว วิธีที่เราจำได้ว่าเราเป็นใครจริงๆก็คือ การสังเกตว่าใครและอะไรที่เราไม่ต้องการเป็น จำเป็นต้องมีความสมดุลกับวิธีที่คุณรับเอาความจริงของคนอื่น มาผสมผสานเข้ากับความจริงของคุณ และเรียนรู้จากข้อสังเกตของคุณว่า การประสานนั้นใช้ไม่ได้ผลกับคุณอย่างไร คำตอบทั้งหมดอยู่ภายใน แต่คุณก็ฉายภาพความเป็นจริงออกมาข้างนอกด้วย เพื่อที่คุณจะได้สามารถรับรู้ได้เป็นตัวคุณจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นต้องการให้คุณเป็น และคุณจะดึงคนที่เหมาะสมมาสู่ความเป็นจริงของคุณ ซึ่งจะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในไทม์ไลน์ส่วนตัวของคุณ ตลอดจนมีส่วนร่วมกับส่วนรวม การเป็นนักมายากล 5 มิติที่แท้จริง เทียบกับการอยากเป็น 3 มิติ เป็นเป้าหมายที่เราแต่ละคนอาจมีในเวลานี้ หากคุณทำตามรูปแบบนี้ คุณจะไม่มีทางตกหลุมรักครูคนอื่น ที่ดูเหมือนจะรู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร และคุณจะไม่กลายเป็นครูคนนั้นเช่นกัน คุณจะไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องซ่อนหรือเก็บตัว แต่คุณจะต้องแบ่งปันการเดินทางของคุณกับผู้อื่น ด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจ ต่อผู้ที่กำลังจะเดินไปในเส้นทางเดียวกับคุณ นอกจากนี้ คุณยังไม่จำเป็นต้องโกหกตัวเองหรือโกหกใครอีก และไม่ต้องรู้สึกว่าต้องทำให้ตัวเองดูดีกว่าคนอื่น คุณตระหนักดีว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกันและทั้งหมดมาจากแหล่งเดียวกัน แต่เลือกความเป็นปัจเจกบุคคลตามความซื่อสัตย์และความรัก จนกว่าเราจะตัดสินใจกลับไปสู่แหล่งที่มานั้นเป็นหนึ่งเดียว เราทุกคนอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยกัน และเราทุกคนพยายามจดจำว่าเราเป็นใครจริงๆ นักศึกษาทุกท่านคะ หลายคนได้เดินทางสู่ในมิติที่ 5 ได้พบเจอพลังงานสากลจักรวาล ได้เรียนรู้และเดินวิชาในความหมายเหล่านี้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าหากเราไม่ได้ฝึกฝนการปฏิบัติในแนวทางใดแนวทางหนึ่งได้จริง และเราไม่สามารถปลดล็อกมิติทางจิตของเราได้จริงๆ เราจะเป็นครูที่หลอกลวงคนอื่น และเราจะใช้มายากลค่ะ ในมิติต่างๆ การลอกเลียนแบบ หรือการใช้ความรู้ของคนอื่น มาเพิ่มเติมกับความรู้ของตนเอง โดยที่เราไม่ได้ฝึกฝนและปฏิบัติได้จริง มันไม่แปลกอะไรหากเราจะปฏิบัติตามคู่มือหรือคำสอนจากผู้รู้หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่มันแปลก หากเรามัวแต่อ่านและเราไม่ปฏิบัติได้จริงและเรายังนำองค์ความรู้เหล่านั้นไปส่งต่อให้กับผู้อื่นโดยที่เรายังไม่ได้เป็น inspirational เราไม่ได้มีประสบการณ์จริงๆเกี่ยวกับเรื่องของจิตและวิญญาณ และครูเท็จทั้งหลาย จะไม่สามารถอยู่ได้นานในมิติของสากลจักรวาลนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์และการกดติดตามให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ checklist จิตวิญญาณของตัวเราเองกันดีกว่าว่าวันนี้หัวใจของเราเข้มแข็งขึ้นมากน้อยกว่าคุณคนเดิมแค่ไหนแล้ว ครูจะผลิตคลิปดีให้ทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะหากฟังมาถึงข้อความนี้ กรุณาใส่หมายเลข888เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ